มันยังไม่ใช่ขนาดเนี้ย
น่ารัก
ไอ้นั่นอะ
ใช่
แรกมันไม่ใช่แบบนี้
อืม
พอสักพักมัน
วันนี้มีเพื่อนหนีลี้ภัยกลิ่นสาบมาห้อง
อะไรมันตามมา
ใครมาข้างหลัง ใครมาส่งของข้างหลัง <laughs> มีคนมาส่งพัสดุ
ในพัสดุในห้องของไอ้เมย์อะ
วันนี้เด็กมันน่ารักมันบอกให้มันเขินเขินมันก็เขิน มันอยู่กับยายเล่นกันสนุกน่ารัก พาไปเที่ยวมาไม่เคยสนใจมันอยู่กับยายแล้วไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวพามันไปอาบน้ำไปเตรียมตัวอาบน้ำกันไปซื้อของฉันกินแต่ขนมหวานนี่แหละนมแต่เนย แล้วฉันจะไม่อ้วนได้ยังไง อ๋อแล้วท้องฉันเมื่อกี้ฉันออกจากรถนะฉันเบียดจนตูดฉันจะแตก <laughs> แน่นไปหมด <laughs> มามัม
มัมมัมเสร็จแล้วจะได้แปรงฟัน
ไหนน้องร้อง
เหยียบอย่าเหยียบเหยียบสิว่าจะตา
ยัง พัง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 
เล็กไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ไปแล้วนะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณงานจะสูงจะจังก็ตั้งใจฟังก็ตั้งใจดู มันชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้มันชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ มันได้หลายท่าแล้ว
ไอ้เล็กทำมาแล้วทำ โอ้
เออมัมมัม เรื่องตลก เด็กน้อยติดจอ แต่ว่าไม่ให้ดูสื่อให้ดูแต่รูปการ์ตูนเปิดเพลงของตัวเอง หลับคามือถือจ้า ตลกมากสะเลอ